Halt!
Diego?
Nick, stay down!
Diego, pongo su arma. Soy yo, Nick.
Take this guy out, man. He's making me nervous.
Shut up. Diego, it's Nick.
Nick? Nick! Amigo! Jesus, man, I'm so sorry. Thank God I finally found you. I heard some shouting, so I came this way. I've been looking for the ladies' chop shop you told me about. Nick, man, things are really bad, man. We are so screwed.
Where's the rest of your unit?
My unit got owned by the zombies. We were over at that new museum. You know, big deal exhibit. Freaking president was there. We let her down. All of a sudden, there were zombies everywhere. I just freaking ran, man. Now I'm like AWOL or some shit. They won't let anybody out. We're quarantined. That's why I wanted to find you, man. You can fix things, right? You can fix the plane, right?
What is this about a plane?
This collector guy donated an old military plane to the museum. My unit was supposed to get it ready. Think it can fly. It just needs some repairs and some gas or something. I got the key. Right here.
Oh, shit.
It was real nice knowing you, pal.
Shit.
Nick, honey, you need to get Zombrex right away, or you're gonna turn in the next few hours. I'll go with your friend to this plane.
Look, it's the shipping warehouse right by the docks, man. You can't miss it.
Zombrex, where am I gonna find that?
Ingleton is your best bet. There's a crematorium there. Morgues keep emergency backup of Zombrex.
They locked all the gates off because of the dead people inside. You're gonna have to go through the sewers.
Find it. Get to that crematorium. Come on.
สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Dead Rising 3 part นี้เป็น part ที่ 5 แล้ว นิกก็โดนกัดเรียบร้อยแล้ว จาก part ที่แล้วนะครับ ไปเราไปตามหา Zombrex ให้นิกกันเลยดีกว่า โอเค ไม่สวย นิกบอก แบบเดิมเนี่ยดีแล้ว มา ไปเอารถคู่ใจก่อน ไป เหยียบ เหยียบ เหยียบไปไส้ปิ้น มินิไบค์ อะไรอ่ะ โอเค เหยียบกันต่อ มหกรรมการเหยียบ ไถไปให้หมด แถไปให้หมด น่าจะต้องไปทางนี้ ไถไป ไถไป เยี่ยม เยี่ยม มา รับบทซอมบี้ทั่วราชอาณาจักร มา หลบซะ มา มา มาใกล้ๆพี่ มาใกล้ๆ มาเลยจ้า เอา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 ไปไปไป เหยียบให้หมด เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้าง เงาไหม เงาไหม อยู่ข้างบนนั้นน่ะ เงาไหม ฮะ ฮะ อย่ายิงโดน อย่ายิงโดนฉันนะพวก อ๋อ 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 โอเค ดูหน่อยสิ เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ไปดูข้างหลังรถเลย เผื่อนายต้องการอะไร นี่ โอเค ไม่เอาอ่ะ โอเค เก็บแอปเปิลเก็บไว้ดีกว่า ไปแล้วนะ ไป มหกรรมบทปลาหมึกช่วยชาติ เละติดล้อ เฮ้ย อื้อหือ ถ้าเราเจอซอมบี้เป็นกลุ่ม เราก็จะไม่พลาดที่จะขับตรงเข้าไปหามัน แล้วเราก็จะเหยียบมันแบบนี้ เอาให้เละ เอาให้เละ อย่ามายุ่ง เฮ้ย มีคนต้องการความช่วยเหลือ มาพี่จัดให้ ไป ตอนนั้นปิด โอ้ เฮ้ย ตอนนั้นมันไม่เยอะขนาดนี้นี่หว่า ทำไมวันนี้มันเยอะจังวะ ตรงนี้ไปไม่ได้ ไปทางนี้ ไปทางนี้ โอ้ย โอ้ ถุงอะไรวะเนี่ย ให้ยัวเยียไปหมด เลือดนี่กระสาดกระจาย มันอะไรกันเนี่ย ไปไปไป น่าจะอยู่แถวๆนี้ ทางเข้า อ๋อมีเตาหมูกระทะ อ่ะ มีอะไร เหยียบให้หมด ตายไหม ตายแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย มา มา ออกไป ออกไปอย่ามายุ่ง วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่ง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  ไป
This wasn't creepy enough.
พูดอะไรเนี่ยไหนขึ้นไปฟังมันหน่อยดิ ฮัลโหล อะไรเนี่ย กำลังทำอะไร
Are you talking about the zombies?
ประมาณว่าอย่าให้เราเข้ามายุ่งครับ
Death Angel likes it when zombies die.
มันกำลังทำพิธีกรรมอะไรกันวะเนี่ย กำลังไล่มนต์กันเลยทีเดียว ประมาณว่าเราเข้ามายุ่งกับมัน นั่นไง ขอให้ช่วย ฆ่าซอมบี้ ที่น่าจะฆ่าทุบซอมบี้อยู่ในวงสีแดงนี่ นั่นไง น่า ปะ จัดให้ มา โอเค 2 วง ทุบหัวซะ มา เรียบร้อย 3 วง มา เข้ามา เอ้ย เอ้ย ตรงนี้เยอะว่ะ มา มานี่ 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 เรียบร้อย 5 วง ไปกลับไปหามัน
Got this, man.
ให้ฉันทำอะไรเนี่ย โอ้ยเหนื่อยแล้วนะ เอ้ย มา มา อ่า อ่า ดีดให้กะโหลกแตกเลย เฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าว สังงั้นน่ะ ไป
Sweet Jesus.
เฮ้ย เร็ว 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 มา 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 มาเลย มาเลย
Better be Zombrex in there.
โอเค เฮ้ย ถึงสักที เฮ้อ ไอ้อ้วนไหลดอก
Sorry about that, buddy. I thought you were one of those zombies.
เอ้ย ขอโทษว่ะ ฉันนึกว่านายเป็นซอมบี้น่ะ
You got kind of a shit thing going on.
โดนกัด แผลโดนกัดเห็นแล้วนี่ว่า
Do you need Zombrex too?
คุณต้องการ Zombrex เหมือนกันใช่ไหม
No,
ไม่ ไม่ ไม่
just here doing a job.
นี่ฉันกำลังทำงานอยู่นะ
Gary, who the hell are you?
ฉันแกรี่ แล้วนายอ่ะ
Nick Ramos.
นิคเรมอส
In there, can you help me?
คุณทำงานที่นี่เหรอ คุณช่วยฉันได้ไหม
Oh, no, not
ไม่ ไม่ ไม่
my boss is kind of...
ฉันมาหาของให้บอสฉันเฉย
He helps people who are,
ๆ แล้วนายช่วยฉันได้ไหม
So he's a crook.
Hey, don't be
เจ้านายนายมันคนโกงสินะ อย่าหยาบคายนะ
kingpin.
ฉันคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีงามต่างหากล่ะ
Anyways, I gotta get in there and I gotta get a body from my boss.
ฉันต้องการใครบางคนที่อยู่ในนี้
Why don't you climb up there?
แล้วทำไมคุณไม่ปีนขึ้นไปล่ะบนหลังคานั่นน่ะ
Then let me.
แล้วก็เปิดให้ฉันเข้าไป
I know where the Zombrex is in there.
ฉันรู้ว่านายต้องการซอมเบก
Help you.
ฉันช่วยนาย นายช่วยฉัน โอเคไหม
Why won't you climb up there?
แล้วทำไมไม่ปีนขึ้นไปเองล่ะ เสื้อก็ ขาด
I don't want the Zombrex. That's not my problem.
คนอ้วนนั่นเอง
I'll catch
ฉันรู้ว่านายไม่ต้องการแล้ว ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหาของฉัน เออ ตกลงก็ได้วะ
We got a deal.
All right.
Here, let me do you a favor, Nick.
นี่ฉันจะทำอะไรให้ ดู
Show you a little trick that'll come in handy sometime. Show you a little goodwill. All right, keep an eye on the zombies there, all right?
มันดี มากๆเลยแหละ เดี๋ยวซอมบี้พวกนั้นนะ
Now, this is the best part. Now, get your ass up there and let me
โอเค เข้าไปได้แล้ว
Oh, goes off all the time, right when I'm in the middle of... Yes, boss. Yeah.
ฮัลโหล บอส
I'm
ผมกำลังปีนเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละเข้าไปเลย
on it.
นี่ไง กำลังเข้าไปแล้ว
Yeah, I got it covered.
โอเค ครับ สำหรับ part นี้ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเราก็มาดูกันต่อใน part หน้าว่านิกเข้าไปในนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีครับ